อดีตนักแบดมินตันทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองในประเภทเดี่ยวหญิงใน ล่าสุดของมาเลเซียก็แล้วกันที่เขาเป็นเจ้าภาพซีเกมช่วงปีนายวัน
ใช่ค่ะปี 2001 เมื่อคราวที่แล้วนะคะ
ครับอ๋อ
นี่ก็กลับมาเร็วมากเลยนะคะมาเลเซียกลับมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งแล้ว ค่ะสำหรับ
ไม่นานเนาะแป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะจริง
ลองดูนะฮะ
ๆค่ะวันนี้สำหรับแบดมินตันเป็นการแข่งขันในประเภทบุคคลรอบรองชนะเลิศนะคะแข่งขันกันตอนนี้ที่เราได้ชมการถ่ายทอดสดเลยนะคะประเภทหญิงคู่มือที่2ของไทยค่ะ จะได้มั่นใจนะคะ
ดูครับ ลุ้นเอาหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้เรา ยังถือว่าตามเขาอยู่แล้วจังหวะนี้โฉบมาทำดีครับหน้าเน็ตสวยเลยได้มาแล้ว3เหรียญทองวันเดียว เอาละครับดูกันต่อครับอันนี้คือจะไปชิงกันวัน
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้เพราะนั้นต้องตามดูวันนี้ให้จบก่อนครับ โดนนะโจมตีหนักเลยครับ
โอ้โหเขายังทัน
เหนียวเกินครับแต้มนี้ โอ้โห
น่าเสียดายจังหวะก่อนหน้านี้มีโอกาสเป็นคะแนนค่ะที่เขาไปยึกยักกันเองตรงกลาง
มีโอกาส ครับ
แล้วพอเล่นไปเล่นมาหลายไม้กลายเป็นเราขึ้นลูกมาไม่ดีเนี่ยค่ะจังหวะรับลูกตบพอคืนมาเข้ามือเนี่ยค่ะ วุ้นคีเวยได้ซ้ำแล้วมือซ้ายโฟร์แฮนด์พอดีเลย
ค่อยๆมาแล้วครับ ระวังซ้อน อ้าว
เนี่ยค่ะอยากจะหยอดแล้วขึ้นมาเป็นฝ่ายบุกนะคะ เสียเองเหมือนกัน
เหมือนเขาลังเลลังเลนิดนึงด้วยนะครับดูสักนิดนะฮะเหมือนจะ ลังเลลังเลสูสีมากครับเกมแรกยิงคู่นี่ ยังอยู่ไหม
เหนียวค่ะ
โดนแล้วครับอย่างนี้ไม่รอดครับ
แต่ ลอยขึ้นมาหน้าเน็ตแบบนี้ไม่ไหวค่ะ เขาขยับหนีไป2คะแนนนะคะ17-15 จริงๆดูท่าทางแบบภาษากายเขาค่อนข้าง
มีกังวล
ค่ะซีเรียสกว่าเรานะดูหน้าตาเขาแบบเหมือนต้องชนะให้ได้นะคะ
นะ ใช่ครับ แล้วแต้มเมื่อสักครู่นี้ครับเราไล่มา เขาดึงเรามาอยู่มุมนี้ตลอดนะ นี่ฮะ ตั้งรับแล้วครับ
ฝ่ายต้องขึ้น แล้วพอเราขึ้นไปแล้วมันไม่ถึงหลังเนี่ยค่ะ เราก็จะโดนซ้ำ1 2 3มาเป็นชุดนะคะ
อืม โอ้โหลูกนี้สวยจริงๆ
สวยงามค่ะ
สวยจริงๆครับ
ไม่คิดว่าจงกลพรรณจะเปลี่ยนเนี่ยค่ะตัด cross court เป็นมือเดียวไปเลยค่ะลูกลงสั้นด้วย
โอ้โห สุดยอดครับเอาแล้วครับ มีทีเด็ดที่ขาดเหมือนกัน มันอึดอัด <laughs> อย่างนี้มันอึดอัดโอ้ ยังอยู่
ง่ายๆค่ะ
ต้องเล่นใจเย็นนะฮะอย่าไปตามเขาเนี่ยครับ
เนี่ยค่ะจังหวะรับ ถ้าจะเปลี่ยน cross court แล้วเบาแล้วเข้ากลางเนี้ยค่ะ
เป็น game point ในเกมแรกนะครับของหญิงคู่ น้องจงกลพรรณครับน้องกิ๊บ ลงไหมอ่ะ
ออกหลังนะคะ
โอ้โหมองผม
นิดเดียวค่ะ
มอง อ้าวเป็นนั้น
เกมแรกค่ะมาเลเซียได้ไปก่อนนะคะ 21-17 ค่ะ
ครับ ครับ
ค่อย ตั้งสติกันใหม่ค่ะ
ครับ ครับยังมีโอกาสนะครับเพราะว่า
เพราะแบดมินตันเนี่ยต้องชนะกัน2ใน3เกมนะคะ
ครับ
ได้เกมแรกเกมเดียวนี่ก็ยังไม่ได้แปลว่าแพ้ค่ะ
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อนะครับช่วงนี้ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ เราขึ้นนำอยู่ 1-0 ครับในหญิงคู่แบดมินตันรอบเซมิไฟนอลหรือว่ารอบรองชนะเลิศนะครับ
ค่ะเกมแรกเราพลาดไปก่อนนะคะแพ้ไป 17-21 ค่ะ เกมนี้กลับมาตั้งสติแล้วสู้กันใหม่ค่ะ แหมมีไขว้หลังโชว์ลูกนี้ เนี่ยค่ะ
เอาล่ะอย่างนี้แหละ
ตบเข้าจุดดีๆค่ะเขาคืนขึ้นมาไม่ดีคนหน้าได้ซ้ำค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะเนี่ยชมลูกตบของลวินดาก่อนค่ะเข้าจุด แล้ววุ้นคีเวยคืนมาอยู่ข้างหน้านี้โดนค่ะ โอ้โหเนี่ยแบ็คแฮนด์สวยเลยโดนไล่ทางตรงอยู่ค่ะ
โอ้โห เล่นเอา คู่มาเลเซียแทบหลังหักเลยนะไปกองอยู่นู่นนะครับมาแทบไม่ทันนะครับ ออกไม่ออก โอ้โห
นะคะตรงกลางให้เขาแย่งกันเองไม้ฟาด
<laughs> ต้องทนอ่ะ
ค่ะ ต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละช็อตนะ ให้พ้นมือ ยอดเยี่ยม
โอ้ย
ไม่ได้เขายืนอยู่ตรงนั้นพอดีค่ะ
พอสมควรนะครับ ทำง่ายเลย เนี่ยดูจังหวะนะเนี่ยง่ายเลยครับ
ว่าออกหรือดีค่ะ
ออกเมื่อกี้ก็ออกไม่เยอะนะครับนิดเดียวแหละ อ้าว
ยอดเยี่ยมค่ะ
<laughs> มีรั่วเหมือนกันครับแร็กเก็ต
เน้นเอาทิศทางก่อนนะคะแล้วก็เน้นเอาปลอดภัยสักนิดนึง
เมื่อสักครู่นี้มองไปแล้วครับพูดไปแล้วเอา โอ้โหเกือบไม่ทัน จ่ายไป กลางมั่งต้องโหนละ สลับกันมาไม่อยู่อีก โอ้โหแต้มนี้
ได้ซ้ำโอ้โห
ออกไว้โอ้ อย่าพึ่งฮะต้องมีสติต้องมีสติครับ
นิ่งๆค่ะ นิ่งๆค่ะนิ่งๆ
แต้มนี้
นิ่งๆไว้แบบนี้ค่ะ
นี่โอ้โหแรลลี่กันแบบสุดๆโอ้โหไม่งั้น
เนี่ยค่ะพอวิเวียนเขาถอยไปค่อนข้างไกลแล้วนะคะ แล้วก็แหมะแบบนี้
คิดได้ทำได้เร็วดีจริงๆครับ โอ้โหลูกนี้เนี่ยเขามาไม่ทันเนี่ยผวาเฮือกเลยครับอย่างนี้ สวยจริงๆรวินดา นอนยาวเลยครับ หมดแรงครับแต้มนี้ก็จะได้
ยังไงคอยเตือนกันค่ะ
โอ้ย มีเรียกจิ๊บจิ๊บ ปึ๊ดตะมายังอยู่ โอ้โหไงหลัง โดนโจมตีแล้วเอาแล้วครับ
ช่วยหน่อยทันค่ะ
ทันอยู่
ทันยืนนิ่งๆค่ะ
โอ้โห
โฟร์แฮนด์ระวัง
กลับมาตั้งไว้เอา สนุกแต้มนี้อ้าว
โอ้ ย
โอ้โห้
โอ ยมาตายลูกเบาๆตรงกลางเสียเราก็ช่วยกันได้ดี
เนี่ย
เนี่ยค่ะ เขาฟาดตรงกลางมาค่ะเขาไม่ได้เน้นแรงเลย
โอ้
แหมแล้ววินดากลายเป็นเก็บมือเข้ามาจะปล่อยให้จงกลพันตีค่ะแต่กลายเป็นไม่รู้กันเนี่ยค่ะเก็บมือเข้ามาให้เพื่อนเล่น
สติให้ดีครับทำมาดีแล้วนะครับเกมนี้ต้องถือว่าทำได้ดีครับ ออก
ออกเนี่ยค่ะ
พูดพร้อมกันเลยนะเอาครับเราได้ มีโอกาสก่อนแล้วครับได้20แต้มก่อน ได้เปรียบ
เกมพอยต์ค่ะ
ปิดได้ปิดเลย โอ้โห
อย่าแรงนะคะ
โอ
โอ้ยเนี่ย้ค่ะ หยอดเบาไปนิดเดียว หน้าตาก็ยังคงลุ้นอยู่นะคะ
เอาละ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ต้องอย่างนี้ครับจังหวะมีโอกาสเข้าไปใกล้
ต่อเนื่องเนี่ยค่ะขึ้นไปซ้ำโฟร์แฮนด์แล้วมาดักโอเวอร์เฮดอีกลูกหนึ่ง สวยงามค่ะ
น้องจงกลพันครับ อังกฤษ
ทำได้ค่ะ22-20เนี่ยค่ะจังหวะเกมหน้าเน็ตเราทำได้ดี เขาขึ้นมาไม่ดีแล้วโดนเราทุบนะคะ ไปต่อกันในเกมตัดสินนะคะเกมที่ 3ค่ะ
ครับ โอ้ถือว่าทำได้ดีให้ดูภาพช้าตรงนี้นิดนึงครับจังหวะนี้ครับแล้วเนี่ยครับทุบลงไปเลยครับ เอาเป็นว่าเสมอกัน1-1เกมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในเกมที่3ครับ ยังอยู่ครับ โดนใส่เข้าตัวเลยครับ ไปสั้นครับไปกลางครับโดนถูก แก้จังหวะ2นี่ก็ยังไม่ดีครับ และนี่โดนถูกยัดเข้าตัวไม่ทันนะครับ น้องจงกลพันธ์ โอ้โหโอ้โห
เนี่ยค่ะพอรับมายิ่งรับยิ่งสั้นนะคะ
ต้องฮึกเหิมฮะใจต้องสู้ครับเรามาขนาดนี้ก็ถือว่าเท่าเสมอกันทุกอย่างแล้วสู้ได้ครับเกมนี้ ของเขาก็เครียดแล้วด้วยเหมือนกัน อีกทีหนึ่งอันไหน ระวังฮะจังหวะนี้ เอาละ แก้ดี ยังดีอีกไหม
นี่ค่ะเขาก็พยายามจะฝืนเหมือนกัน
<laughs>
อยากจะหยอดปั่นกลับเหมือนกันค่ะไม่อยากจะโยนเนี่ยค่ะด้วยความอึดอัดนะคะ
ใช่ครับ
ไม่อยากจะโยนและดูหน้าไม้มันผิดเหลี่ยมค่ะ
เท่ากันแล้วครับแต้มตอนนี้ โอ้โหเลี้ยว เหนียว เอาละ เอา
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ต้องอยู่สักทีนะ <laughs>
แม่ แล้ววินดา เนี่ยค่ะฟาดย้ำๆเข้าไปที่เดิมไม่เปลี่ยนไปไหนค่ะไล่เส้นด้านนี้เลยค่ะแบ็คแฮนด์ของวิเวียนฮู
แล้วเขาก็ไม่กล้าดันไปหลังแรงด้วยนะเนี่ย
11เท่ากันเลขสวยเลข1หมดเลยนะ
โอ้ย ยังดีครับ
เนี่ยเขาก็เน้นติดเน็ตเองเหมือนกันค่ะ
แหมสู้กันมาถึงขนาดนี้ครับเรารู้ว่ามันไม่ได้ห่างกันเยอะนะสูสี กะเอาลงเร็วเลย
เนี่ยค่ะตรงกลาง
ลงแล้วครับแต้มนี้ลงแล้วครับ
เจือนไปเหมือนกันนะคะ15-12
โอกาสนี้ต้องไปเลยครับเพราะดูของเรายังดีครับ ทันไหมทัน เอาอ่ะดื้อกันดู โอ้ยังอยู่ โอ้ลูกนี้มาได้ยังไงมาได้ยังไงงงโอ้โห
อุ้ยเขารับดี คนเดิมเมื่อกี้วิ่งหนีไปแล้ว ลูกนี้เลยมาดีเลียดเน็ต
สะบัดออกมาลูกนี้มาเห็นมาได้ยังไงเนี่ยมาได้ยังไงโอ้โหแล้วไม่ได้ลูกแบบย้อยๆนะลูกพุ่งมาเลยครับ
ค่ะ เราก็สุดเอื้อมแล้วเหมือนกันค่ะ
พรุ่งนี้รอบชิงนะครับ โอ้ย
เนี่ยค่ะจังหวะเวลาโดนฟาด
โอ้โหออกไหมครับ
ออกหลังค่ะ
ออกไหมครับ
โชคดีจริงๆ
ไม่งั้นพลิกนิดนึงในช่วงท้ายเกมนี้ถือว่าสำคัญนะครับต้องการแต้มนี้ครับกูออกจริงครับ
ออกชัดเจนเลยนะคะ 19-17 ค่ะ
มีถึงถอดใจหลุดได้เลยเนี่ยครับกำลังบอกว่าเป็นจุดพลิกเกมนะครับ
เนี่ยค่ะ
ตั้ง
พยายามจะดื้อเล่นหน้าค่ะแล้ววินดายืนอยู่ตรงนั้นพอดี ดักหน้าได้ดีค่ะเคลียร์ลงข้างๆ
เพราะมันเป็นแต้มที่เสียไม่ได้ครับมันพลิกได้เลยเอาแล้วครับแต่ยังไม่จบนะครับต้องการ
แมชพอยต์เป็นของเราค่ะ
ถอดใจแล้วละมั้ง
แล้วก็เรียบร้อยค่ะ
ครับ โอ้โห
21-17 ค่ะเกมที่3ชนะไป 2-1 เกมค่ะคู่ของ จงกลพันธ์กับละวินดานะคะ
ถือว่าคู่นี้นี่เห็นผลงานมา2ครั้งแล้วนะครับถือว่า แมตช์จริงๆครับ ทั้งรูปร่างทั้งขนาดและความว่องไวคล่องแคล่ว
เนี่ยค่ะภาพไฮไลท์คะแนนสุดท้ายได้บุกและได้ทำเนี่ยกลายเป็นคู่มาเลเซียขาดความมั่นใจเลยค่ะพอมาเสียหลายๆแต้มติดๆกันนะคะ
ครับ
จุดเปลี่ยนเนี่ยเขามาพลาด 4-5 แต้มติดนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่กล้าโยนไม่อยากโยนมาฝืนเอาแต่หยอดข้างหน้าด้วยนะคะทำให้ความหลากหลายของเกมมันก็น้อยไป
ครับและที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับสกอร์ยังเห็นอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
เกมแรกเราแพ้ไปก่อนนะครับ2เกมถัดมาเราชนะและผมบอกได้เลยครับพรุ่งนี้มีเหรียญทองอีกหนึ่งเหรียญ
แน่นอนค่ะจากประเภทหญิงคู่แบดมินตัน
ครับ